สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาผ้าถุงผ้าไทยวันนี้คุณลูกค้าขาผ้าถุงผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขาบริเวณตรงลายตรงนี้จะมีทั้งหมดสี่จุดเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาผืนนี้นุ่มขออนุญาตเรียกว่าลายดอกแก้วนะคุณลูกค้าขาผืนนี้นุ่มขออนุญาตเรียกว่าลายดอกแก้วนะคะเพราะว่าจะมีอีกหนึ่งผืนนะคะที่จะมีความแตกต่างกันนะคะตรงบริเวณจุดตรงนี้คุณลูกค้าขาผืนนี้จะเรียกว่าลายสับปะรดผืนนี้จะเรียกว่าลายสับปะรดจะมีความแตกต่างกันนะคะตรงที่มัดหมี่อยู่ตรงกลางๆที่ใช้เป็นลายหมักจับตรงนี้นะคะคุณลูกค้าขามีความแตกต่างกันเนาะผืนนี้ลายดอกแก้วผืนนี้ลายสับปะรดคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้คุณลูกค้าขาหนึ่งผืนเก้าร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งผืนเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้านะคะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้เรียบร้อยแล้วเนาะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะจะได้รับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะจะได้รับถุงผ้าแล้วก็มีผ้าเช็ดมือแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยแถมให้ฟรีด้วยคุณลูกค้าขาราคาผืนละราคาสุดพิเศษเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะผ้าถุงที่ใส่ง่ายผ้าถุงที่ใส่สบายแบบนี้คุณลูกค้าขาราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาใส่ได้ตั้งแต่รอบเอวนะคะยี่สิบหกค่ะจนถึงนะคะรอบเอวสามสิบหกนิ้วค่ะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอฟรีไซส์สามารถเปิดให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลยทางร้านสามารถเปิดให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อไปสวมใส่ได้เลยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบผืนไหนคะชอบลายไหนคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนุ่มรอบเอวสามสิบค่ะนุ่มรอบเอวสามสิบคุณลูกค้าขาติดตะขอชุดแรกค่ะนะจากนั้นนะคะก็ป้ายมาแบบนี้แล้วติดตะขออีกหนึ่งชุดค่ะเรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าขาสวมใส่ง่ายนะคะไม่เกินนะคะสิบห้าวินาทีนะคะคุณลูกค้าคะเป็นผ้าถุงที่ใส่ง่ายใส่สบายที่สุดในโลกคุณลูกค้าคะใส่ง่ายใส่สบายไม่ที่สุดในโลกคุณลูกค้าคะสวมใส่ผ้าถุงนะคะได้แบบรวดเร็วทันใจภายในสิบห้าวินาทีแค่นั้นคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนะคะนุ่มใส่รอบเอวอยู่ที่สามสิบนิ้วนุ่มใส่รอบเอวอยู่ที่สามสิบนิ้วคุณลูกค้าขาเห็นไหมสะโพกนุ่มสี่สิบเราไม่ต้องกังวลเรื่องสะโพกเลยด้วยงาน pattern ที่เป็นงาน pattern ผ้าไทยแบบนี้คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้สั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขากับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทลดพิเศษสุดๆเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายย้อมครามคุณลูกค้าขาบริเวณหัวซิ่นแบบนี้นะคะจะเป็นงานต่อตีนซิ่นอ่าเป็นการต่อหัวซิ่นด้านบนนะคะด้วยผ้าพื้นเป็นการต่อหัวซิ่นด้านบนด้วยผ้าพื้นคุณลูกค้าขารับรองสวยถูกใจแน่นอนเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือหมักโคลนคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะสำหรับนะคะรุ่นนี้จะมีสองลายสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีลายสับปะรดผืนนี้นะคะ รับลายสับปะรดหรือว่าจะรับลายดอกแก้วคุณลูกค้าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยมีให้ชมให้ช็อปนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขารับผืนไหนดีคะรับผืนไหนดีคะคุณลูกค้าขาจะรับเป็นลายสับปะรดหรือว่าจะรับเป็นลายดอกแก้วติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะถ้าเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับผ้าถุงผ้าไทยเซตนี้สวมใส่กับเสื้อสีขาวสวมใส่กับเสื้อย้อมครามสวมใส่เสื้อสีเทาได้ค่ะถ้าแต่วันนี้นะต้องใส่กับเสื้อสีม่วงพระเทพยังสวยเลยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะนำไปสวมใส่นะคะนำไป mix and match นะคะกับเสื้อที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายสวมใส่ได้เลยค่ะคุณลูกค้าคะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเราในวันนี้คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะรับสิทธิ์นะคะกดติดตามกด subscribe นะคะรับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะมีถุงผ้าแล้วก็มีผ้าเช็ดมือแถมให้ฟรีด้วยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปมีผลิตภัณฑ์สินค้าให้ดูให้ชมมากมายหลากหลายคุณลูกค้าอย่าลืมนะคะเข้าไปชมรีวิวย้อนหลังด้วยนะวันนี้นะคะขึ้นอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย รีวิว เจ็ดพันเจ็ดร้อย รีวิวนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดช่วงต่อไปคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ